เรียบร้อยครับจังหวะนี้มีการโนเนียอยู่ด้านในบ้านครับผมอาชีเข้ามาแจมหรือเปล่าครับอาชีเรียบร้อยครับ ถือปืน
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านทุกๆคนนะครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยเอเดประธานสำนักหงส์ครับผมวันนี้ก็มาอีกเช่นเคยวันศุกร์วันเสาร์นะครับเป็นกิจกรรมแคลนสำนักหงส์นะครับวันนี้ก็มาในกิจกรรมปืนพกทั้งเกมนะครับผม ก็มีรางวัลให้กับน้องๆอีกเช่นเคย ถึง ใครคิวเยอะสุดนะครับก็ได้รับรางวัลไปนะครับผมไปครับเริ่มแล้วไป ก็ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแน่นอนครับผม และใครที่อยากจะดู stream สดนะครับผมก็ เข้าไปดูกันได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์เพจ stream นะครับผมstream อยู่ในนั้นทุกวันหลังเที่ยงนะครับผม ไอ้เหี้ยเสียงอย่างลั่น <laughs> ปืนพกทั้งเกมนะครับปืนพกทั้งเกมใครคิวเยอะสุดนะครับรับรางวัลไปนะครับผมกิจกรรมนี้ เขามีให้ดูทุกๆวันเสาร์อยู่แล้วนะครับผม เป็นกิจกรรมแคลนสำนักหงส์นะครับแจกของให้กับน้องๆได้ชื่นชมกัน แบบ ได้มีเงินเติมเกมกัน <laughs> ไปครับเดี๋ยวแนะนำตัวเรียงคนกันเลยดีกว่าว่ามีใครกันบ้างที่มาลงกิจกรรมครั้งนี้นะครับผมก็น้องไอท้อนะครับไอเท่ากับท้อนะครับเด็กใหม่สาขาหนึ่งนะครับผมเอเดน้องประธานนะครับ สาขาหนึ่งเหมือนกันนะครับเอสแอปปี้นะครับผม สาขาหนึ่งเหมือนกันเอสตันขุนนะครับที่ปรึกษาสาขาสองนะครับเอสตันขุนเพียงผันครับจังหวะนี้และน้องใหม่สาขาสองนะครับผม เอสดีนะครับน้องใหม่สาขาหนึ่งเหมือนกันนะครับผมบางเอสบางปลายนะครับผมเอสสาวน้อยครับผมเอสตีใหญ่นะครับเอสองทองนะครับผมแล้วก็ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกขอโทษด้วยเด้อเอสหมาน้อยครับผมเอสหมาเทพนะครับเอสหมามีนะครับ เอสอาลีเอสปะปะปะปีปะปีปะปะ <laughs> เฮ้ยรู้สึกอยู่กลางๆกันหรือเปล่าครับจังหวะนี้ก็ปะปะครับยังไงครับใครเอ่ย เรียบร้อยฝั่งตรงข้ามได้ปืนพกครับปะปะยังไงครับจะแตกหรือเปล่าครับ เรียบร้อยโดนเคาะมาขนาดนี้ครับยังไม่ได้ปืนเลย เรียบร้อยครับรู้สึกว่า ใครแตกไปแล้วนะ เรียบร้อยครับ ไอ้นะครับก็กับท้อนะครับแตกไปแล้วครับผมน้องใหม่สาขาหนึ่งครับ ยังมาไม่ได้ปืนน่าจะเป็นใครนะทหารไปเมื่อกี้ เรียบร้อยครับผมฝั่งสาวน้อยนะครับผมเอสสาวน้อยสังหารปะปาไปที่เรียบร้อยนะครับเอสแกม มี่นะครับผมแกมมี่ อาหลีอะไรเนี่ยเฮ้ย เมื่อกี้มีคนอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่าวะ รู้สึกแกมมี่เจอใครไม่รู้ครับตอนนี้ครับจังหวะนี้สับไปครับ แกมมี่จะไหวหรือเปล่าครับจังหวะนี้เรียบร้อยเอสอาร์จีโนหนึ่งครับยังหานมาเทพไปที่เรียบร้อย ตอนนี้ในแมปเหลือ23คนเท่านั้นแม่งโคตรไวเลย วงแรกยังไม่ทันบีบเลยครับผม แกมมี่ยังไม่มีการปะทะเกิดขึ้นครับไปแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าครับผมปาบ้านะครับผมน้องใหม่สาขาหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นสาขา2เอส อาร์จีแล้วที่ปรึกษาสาขา3ครับ รู้สึกว่าข้างบนมีประเด็นครับน่าจะเป็นแกมมี่ข้างในกันนะครับผมไปดูแกมมี่กันดีกว่าเรียบร้อยครับจังหวะนี้มีการโนเนียอยู่ด้านในบ้านครับผมอาชีเข้ามาแจมหรือเปล่าครับอาชีเรียบร้อยครับ ถือปืน Desert Eagle เข้ามาแจมครับอาชีโนหนึ่ง จะไหวหรือเปล่าครับท่านอาชีครับจังหวะนี้ครับวิ่งออกนอกบ้านแล้วครับผมรู้สึกว่าวงแตกครับอาชีมาทีเดียวแม่งวงแตกเลยครับ วิ่งกันล่อนเลยครับจังหวะนี้ ไปครับไป ยังไงฝั่งนี้ก็ยังไล่ต่อไปเรื่อยนะครับไปดูคนอื่นกันบ้างครับคนอื่นกันบ้างครับผมรู้สึกข้างหน้าเจอตัวครับจังหวะอะไรยังไง มันมีปืนพกแบบปืนพกนี้กับไอ้ Desert Eagle สองก็บอกหรือเปล่าวะ จังหวะนี้ก็โดดยิงครับผมด้านละข้างๆก็มีครับเอสน้อยสังหารน้องใหม่สองน้องใหม่สังหารกันเองนะครับจังหวะนี้ ยังไงครับผมจังหวะนี้ข้างหน้าก็มีข้างๆก็มีครับ เอสโกนันหรือเปล่าวะคนนี้ใช่น้องโกนันนี่นะ จะไหวหรือเปล่าน้องโกนันครับไปดูฝั่งคนอื่นกันบ้างน้องใหม่สาขาหนึ่งเหมือนกันนะครับคนนี้ น้องใหม่สาขาสองนะครับ เอสป๊อปนะครับผม เอสเช่าหนูครับผม ก็ดูสีต้านะครับเปลี่ยนชื่อเป็นแกมมี่สังหารเอสน้องประธานไปที่เรียบร้อยครับผมแกมมี่ เรียบร้อยครับผมตอนนี้ใน map เหลือ21คนเท่านั้นครับผมเอส เอปปี้นะครับยังอยู่ดีกินดีอยู่ครับเอสตันขุนครับทำไมค้างหรือเปล่าครับเอสสาวน้อยครับสังหารไปอีก1 kill ครับเอสตันขุนน่าจะค้างนะครับ น้องใหม่สาขาสองยังไงครับผม เรียบร้อยน้องใหม่สาขาหนึ่งกระโดดยิงครับจังหวะนี้ครับใครเลยเรียบร้อยครับปลาใหม่ปลาบ้าครับผม น้องใหม่สาขาหนึ่งเหมือนกันนะครับผมคือให้ดอกไม้ซะด้วย เอสอาชีครับผมก็ยังตามล่าเหมือนเคยนะครับ พี่รู้สึกเจอตัวข้างหน้าครับเอายังไงดีสัตว์ถอยหลังกลับดีกว่าเฮียมันวิ่งถือ RPG อยู่ข้างหน้า เจ้าหนูครับยังไม่เจอคนนะครับผมจังหวะนี้กระโดดหาปืนอยู่จังหวะนี้ยังไงครับเอฟปี้ครับเจอตัวครับทักทายไปครับ เรียบร้อยอาชิโนหนึ่งสังหารนี้ไปอีกแล้วครับผมว่าอันนี้อาชิโนหนึ่งอาจจะได้ รางวัลอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่ากิจกรรมก่อนเรื่องกิจกรรมปืนพกตั้งเกมนี่อาชิก็ได้รางวัลไปอีกนะครับผมเดี๋ยวมาดูคืนนี้ว่าอาชิจะได้รางวัลอีกหรือเปล่าครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เรียบร้อยครับมีการขว้างระเบิดหรือเปล่าครับผมใช่แล้วครับ แต่เราไม่ได้ห้ามระเบิดนะเอสตีใหญ่นะ ฟังไปเลยตามสบายเลยครับน้องชาย ไม่ได้ห้ามนะครับผม ไม่มีกฎไหมครับไม่มีกฎงามนะครับฟังได้เลยเจอไอวอลก็ตั้งได้เลยครับผมไม่ได้เขียนกฎว่าห้ามไรวอลห้ามระเบิดนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับผมเจออะไรก็ใช้ได้หมด เรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับกระโดดยิงมาครับจังไงครับผมจังหวะนี้ จะรอดหรือเปล่าครับผมแค่นัดเดียวเท่านั้นรู้สึกว่าเรียบร้อยเลยครับผม นอนแตกไปจนได้ครับสาขาสองกับสาขาสองปะทะกันเองครับผม เอสอาร์จีโนหนึ่งครับจังหวะนี้ครับ ซ้อมยิงครับผมอย่างเฟี้ยว เฮ้ยข้างในข้างล่าง เอาไงเนี่ยข้างในเนี่ยเอาไงเนี่ย มึงจะเอาแบบเอตีใหญ่เสียชีวิตเฉยครับยังไงครับผม ยังไงครับจังหวะนี้งงนะเฮ้ยงงนะมีโปรนะมีโปรนะ เอสบางปลายครับสังหารสาวน้อยไปครับเยียบร้อยที่ภาษาสกัดสี่นะครับผม งงนะมีโปรนะตอนนี้มีโปรนะ เอตีใหญ่ เสียชีวิตเฉยอะนะงงนะ <laughs> บางปลายครับยังไงครับรู้สึกมีตัวอยู่ข้างล่างครับบางปลายเอส เอฟปีครับสังหารใครไปไม่รู้ครับเอสบางปลายสังหาร หงตองไปได้ครับผม เอสหมาน้อยครับผมยังไงครับ หมามีครับ แต่นี้ไม่มีตัวนะขอนาฬิกาเงียบกริบ เอสแคมมี่ครับยังไง เกมมี่ไปได้ไปหนึ่งคิวเหมือนกันนะครับ อาบ้าครับยังไงครับอาบ้ามีตัวอยู่ข้างหน้ายังไงครับจังหวะนี้เจอกับอาชิโนหนึ่งหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะครับผมเจอกับอาชินะครับใช่แล้วครับผม มาครับมาดูฝั่งอาชิครับผมตั้งไอวอลไปปิดบังครับจังหวะนี้ไอวอลไม่จำกัดด้วยนะครับ เรียบร้อยแตกไปครับเรียบร้อยตนาจิตสังหารไปจนได้ครับผม เอาครับผมไปเรื่อยๆเลยครับยังมีใครอีกบ้าง ปะทะกันตอนนี้ แอปปี้ครับสังหารไปหนึ่งคิวเหมือนกันครับเอเตันงุนยังไม่ได้สักคิวนะครับแต่รู้สึกว่าเจอตัวอยู่ข้างหน้าบ้านไม้ครับจังหวะนี้ ที่ปรึกษาสาขาสองนะครับเอตันงุนจะทำยังไงครับผมจังหวะนี้ เอ้ยเจอกับแกมมี่วะเอ้ยที่ปรึกษาสาขาสองกับสาขาหนึ่งครับเจอกันแล้วครับผมแกมมี่กับท่านขุนครับจังหวะนี้ จำเชื่อได้เลย เสื้อสีเขียวๆอย่างนี้มีหนวดมีแว่นอย่างนี้แกมมี่แน่นอน แต่รู้สึกว่าทางฝั่งของเอตันขุนนะครับถอยมาทั้งหลักก่อนไม่ไหวจังหวะนี้ ใช่ว่ะแคมมี่จริงๆครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าใครที่สังหารเยอะที่สุดนะครับอัปเกรดกันก่อน เอสบางปลายนะครับโอ้ตันขุนสังหารไปอีก1คิวนะครับผม บางปลายสังหารไป2นะ ตอนนี้รู้สึกว่าคนที่สังหาร2คิวก็โอ้ อาชิโดน1 4คิวแล้วครับน่าจะอาชิอีกแล้วครับผมกิจกรรมนี้อาชิน่าจะเอารางวัลไปอีกแล้วนะครับ รางวัลของเราก็คือแบบสังหารเยอะที่สุดก็ได้รางวัลไปนะครับผมปืนพกนะครับเอสแกมมี่ทำงานท่านขุนไปที่เรียบร้อย เอสแอปปี้ครับยังไงครับผมเจอใครหรือเปล่าข้างหน้า ตอนนี้นะครับผมด้านอาชินะครับ4คิวไปแล้วครับผม อาชิแม่งมันเอาทุกรางวัลเลยวะทุกกิจกรรมแคนเลยวะเอาเรื่องจังวะ เอ้ยแอปปี้เจอมามีเมื่อกี้นะครับผมแต่ หารู้หรือไม่ก็โหดสลิงไปแล้ว <laughs> มันยังมีครับตรงนี้ ยังมีครับผมมามิ ยังไงเอ่ยเอายังไง เอาครับผมอาชิโน่1 4คิวเข้าไปแล้ว เรียบร้อยรู้สึกว่าฝั่งแกงมี่ครับมีตัวประเด็นครับข้างหน้าครับ แกมมี่จะเข้าไปแจมด้วยอ๋อยิงรถทิ้งนะครับผมห้ามไม่อยากให้ขี่รถนะครับผม มันเป็นด้วยไอ้คนนี้มันเป็นงานด้วยมันยิงรถทิ้งด้วยวะเฮ้ย นะเห็นปะ ฟันขึ้นเลยนะ แต่ฝั่งข้างล่างก็มีนะครับบนป้อมหรือเปล่าไม่รู้น่าจะใช่บนป้อมนะครับมีตัวอยู่ แกมมี่จะเอายังไงครับผมจังหวะนี้วิ่งล่อนเลยครับแอปปี้สังหาร แอปปี้สังหารอาชิโนหนึ่งไปได้ครับผมแอปปี้ เฮ้ยมีลุ้นว่านี้มีลุ้นเว้ย ดับมือปราบไปได้ครับผมแอปปี้นะครับ ดับมือปราบไปได้มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับผม ก็ตอนนี้ สังหารสูงสุดก็4คิวนะครับผม ถ้าแอปปี้สังหาร5คิวได้ เรียบร้อยนะครับผมรับรอง รางวัลเป็นตกเป็นของคุณแน่นอน แต่รู้สึกฝั่งมัมมี่นะครับ ได้เจอคนอยู่ฝั่งตรงข้ามด้านล่างเหมือนกัน จะเอายังไง รู้สึกฝั่งแอมมี่ครับเจอตัวครับจังหวะนี้ครับสับรัวๆครับผมเรียบร้อยสังหารไปจนได้ครับผม แอมมี่นะครับที่ภาษาสกัดสองสกัดหนึ่งครับผมจังหวะนี้3คิวเข้าไปแล้วเอสเชาหนูครับอยู่นั่นเลยครับยังไม่ได้ยิงทักตัวเลยนะครับผมวิ่งจบแมปแล้ววิ่งเป็น10 กิโลแม่งไม่ได้ยิงสักนัด อะไรครับนั่น แอปปี้นะครับผมน่าจะเจอแคมมี่นะครับผม เอสบักปลายนะครับ หวังนี้สายแคมจริงจริง เรียบร้อยแกมมี่ขึ้นบนป้อมครับจังหวะนี้ แต่เช่าหนูนี่ผมงงมากเลยครับงงนะงงนะ วิ่งทั้งแมปไม่ได้ยิงทั้งนัดครับผมจังหวะนี้ มาเล่นกิจกรรมมันกลัวอะไรวะ นี่ผมว่าถ้าผมตั้งรางวัลใครที่ได้ที่หนึ่งได้รางวัลนี่ผมว่าแอบกันตายอ่ะ <laughs> ขนาดผมตั้งแบบให้มันแบบคลิปมันหน่อยแบบตั้งแบบ คิวเยอะที่สุดได้รางวัลว่าแบบมันจะบู๊ยิงบู๊กันสักหน่อยอะไรวะเนี่ยสิ่งที่ได้เห็น <laughs> แอบอย่างเดียว ยังไงครับจังหวะนี้แกมมี่จะตัดสินใจยังไงวงก็เริ่มบีบขึ้นมาแล้วครับ นี่แค่ปืนพกมันกำลังมันก็ยิงขนาดนี้แล้วถ้าเป็นปืนอื่นนะครับ ไม่มันขนาดไหน <laughs> แอปปี้ครับผมแอปปี้กับแกมมี่ครับยังไง แต่รู้สึกว่าแอปปี้นะครับโดนข้างหลังถอยอยู่ด้วยนะเป็นฝั่งของเจ้าหนูนะครับยิงอยู่ด้านหลังนะครับผม แต่แกมมี่ตอนนี้รู้สึกว่าตกตีนั่งลำบากครับหน้าก็มีหลังก็ยังครับผม แอปปี้ยังไงครับต้องตัด เนื้อเยื่อออกข้างหลังก่อนครับจังหวะนี้ครับตัดสินใจวิ่งข้างหลังครับผม จะแตกหรือเปล่าเรียบร้อยครับเอ็ดเจ้าหนูครับ ยังไงครับเกือบไปนะเจ้าหนูครับเสียชีวิตไปจนได้ครับผมในฝั่งของแอปปี้สังหารไปครับ3 kill แล้วครับแอปปี้นะครับอีก2 kill เท่านั้นจะได้รางวัลเลยครับผมแอปปี้ แต่รู้สึกว่าบางปลายครับเจอตัวนะครับน่าจะเป็นหมามีนะครับจังหวะนี้สับโรลัวครับผมเรียบร้อยครับหมามีครับแตกไปจนได้ เหลือ3คนเท่านั้นใน map นะครับผม มีเหลือเอสบางปลายเอสแกมมี่เอสแอปปี้นะครับผมเหลือ3คนนี้เท่านั้น ถ้าสมมติว่า แอปปี้เก็บ2คนนี้ได้หมด แอปปี้ได้รางวัลแน่นอนครับผมเพราะตอนนี้3 kill สังหาร2คนนี้ตายหมด เรียบร้อย5 kill ได้รางวัลแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามุดสังหารไม่ได้ แกมมี่สังหารได้แกมมี่ มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าคนที่มีสิทธิ์ได้ก็โอ้3คนเลยนี่หว่าเพราะว่า3คนนี้มัน3 kill หมดเลยอะเนี่ยนะ แกมมี่ก็3 kill บางปายก็3 kill แอปปี้ก็3 kill เอาเรื่องว่ะ กล้า2คนใครสักคนหนึ่งที่สังหาร2คนหมด ได้รางวัลแน่นอนครับผมแต่ถ้าสังหารคนละ kill นี่ ลำบากอยู่นะ มันต้องแบบไปดวลหนึ่งๆกันต่ออ่ะ มันต้องไปดวลบุญพกหนึ่งๆกันต่ออ่ะ นะเพราะว่าได้4เท่ากันอ่ะ มันต้องใครสักคนหนึ่งไงวะต้องสังหาร2คนละ เรียบร้อยครับรู้สึกว่าแอปปี้นะครับได้เปิดเลิกไปคนแรกนะครับ3คนสุดท้ายเท่านั้นครับผม มีการเต้นยั่วอารมณ์ครับผมปลุกอารมณ์ให้ตัวเองกล้าขึ้นนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับผมเอแกมแอปปี้ยิงหัวแกมมี่ไปแตกไปจนได้ครับผมแกมมี่ แอปปี้จะเอายังไงครับแอปปี้เก็บบัมปลายไปได้แอปปี้ได้รางวัลแน่นอนครับจังหวะนี้ เป็นแรงเกียร์แรงใจให้กับแอปปี้ครับผมกดไลค์ไปคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอปปี้ครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องแอปปี้ในแอปปี้นะครับผม สายสังหารบางปลายไปได้รางวัลแน่นอนครับจังหวะนี้ ตอนนี้ครับ ชัยชนะเหลือแค่เที่ยวเดียวเท่านั้นครับผม แค่เที่ยวเดียวเท่านั้นครับบางปลายจะตัดสินใจยังไงครับ แต่ถ้าผมว่าบางปลายได้ไปก็โอ้โหสามคนนี้น่าจะ ดวล1-1กันนะ บางปลายยังไงครับแต่รู้สึกว่าถ้าบางโอ้โหวงก็ได้บางปลายอยู่นะ วงยังว่าวงแบบยังแบบไว้ฮะให้นางบางปลายอยู่นะดูดิ เดี๋ยวซูมให้ดูครับนี่ไง วงยังได้บางปลายอยู่นะ เอาดิเว้ย เอาวะ แอบปีทำยังไงแล้วจริงใจไงครับแต่ว่าถ้าใจเย็นๆนะไม่รีบนะผมก็ได้อยู่นะดักยิงนะ เรียบร้อยครับโดนสอยเข้ามาจังหวะนี้ตั้งไอ้วัวปิดไปได้ครับ หมอกก็เริ่มบีบแล้วครับเหลืออีก8นาทีครับ8วินาทีครับ7นาทีครับ5 4ครับ3ครับ2ครับ1ครับ0ครับวงเริ่มบีบแล้วครับจังหวะนี้ เหลือวงเล็กๆเท่านั้นครับจะเหลือวงสุดท้ายนะครับวงต่อไปเป็นวงสุดท้ายนะครับผม บางเอฟบางปลายจะตัดสินใจยังไงครับผมจะโดดลงจากบ้านหรือยังไง ฝั่งแล้วฝั่งเอฟปี้อะครับเอฟปี้จะทำยังไงต่อไปครับ ตอนนี้ยังลุ้นครับก็มีอารมณ์อัดยังมีอารมณ์เต้นอยู่นะไม่ติดโอ้โหยังไม่โดดว่ะ ไอ้นี่บางปลายเริ่มตะหยับตะช่วยนะครับผมจังหวะนี้ เริ่มขยับนะครับผมเอสบางปลาย แอปปี้นะครับตอนนี้มาแอบอยู่ล่างบ้านครับผมแอปปี้ครับยังไง บางปลายรอด้านหน้าครับผมกลัวว่าแอปปี้จะขึ้นมาชาร์จนะครับรอดักเลยครับผมแต่รู้หรือไม่แอปปี้อยู่ฝั่งนี้ครับ ไอ้เหี้ยคนละฝั่งกันเลยเมื่อไหร่มันจะเจอกันเนี่ย แต่ถ้าหนูว่าบางปลายไม่ลงมาหมอกบีบนะครับบางปลาย บางปายจะเสียชีวิตจริงๆเหรอ บางปายจะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอบางปาย บางปายจะเอาอย่างนี้จริงเหรอบางปาย บางปายคิดดีแล้วใช่ไหม บางปายคิดดีแล้วใช่ไหมครับไก่จะแตกวงก่อนครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม แอปปี้ครับได้ที่หนึ่งไปครับผมแล้วก็สังหารไป4 คิวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปกันชี้กันก่อนว่ายังไงต่อไปนะครับผม โอเคนะครับผมก็คลิปกิจกรรมแคลนสำนักหงส์ทุกวันเสาร์ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับกิจกรรมปืนพกทั้งหมดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊กรู